จะนั่งให้แต่กลางสลี คนอย่างมาหูเบา เจอกำเปิ้นเป่า เจือได้เจือดี เมินบ่นานเลยนาหอบลูกกลับมาได้
เคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งข้อพี่หน่อยน้องกินเสียว่าเอาบุญ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนเสียว่าเอาบุญ ลมรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ไม่เคยเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งข้อพี่หน่อยน้องแต่งขาดอกแทงอายพอจะไปขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า แล้วรอสักครู่ แต่งขาดอกแทงอายพอจะไปขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ มือสอง ส่งข้อพี่หน่อยน้องก็แล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงสองร้อยคนละแก่ยืนดูตามสมควรเนี่ยใจมาทำอะไรก็ไม่รู้บอกฉันให้ฉันไม่ไปดูขนาดฉันกับพี่โกซามูฉันเมาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าฉันของแท้เรื่องผมเรื่องเมียฉันไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นสิมาฉันเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันคงเสียดายของแท้ของแท้เด็กโคราชของแท้เด็กโคราชของแท้ ของแท้เธอว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้เธอว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้เธอว่าเฮ้ยของแท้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 แค่นี้นะของแท้เธอว่าเฮ้ยของแท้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  รักข้ามคลองจ้า
ทางวัดนาบุญ ก้อนลำนะครับวันนี้ ชุดแรกนี่ก็
การมอง ดวงดอกไม้ ตกแต่งไว้ ห้องพี่น้องมาเสสองห้องเอิ้นขวัญ มายาขวัญเอ้ยมายาขวัญเจ้าเอ้ยมายาขวัญเอ้ยมายา
ขออนุญาตมอบของโรงเรียนบ้านนาวุน่องนะครับ ว่าเชิญท่านสทจันทรงค์อีกครั้งหนึ่งครับ ท่านกำนันเชิญอยู่ตรงนั้นครับ
เดี๋ยวแจก เอาเลยเราเลยท่าน นางรำสวยสวย
ผู้ใหญ่บ้าน ท่านอาจารย์นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนะครับมาจากลำลูกกานะครับในนามคณะญาติธรรมลำลูกกา ก็ มาทุกปีก็อบอุ่นเนาะพี่น้องต้อนรับทางวัดนะครับก็ มีกำลังใจมีอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ บอกบุญนะพี่น้องลำลูกกาหา ทุนมาให้สัก120,000
เดี๋ยวเรามาประมูลพระองค์นี้ก็แล้วกันนะทางนู้นว่ายังไงครับ2,900แล้วผมรีบนับเลย
เดี๋ยวดูก่อน
ร่วมทำบุญนะครับเราร่วมทำบุญนะครับหรือจะรวบรวมกัน ยังยอมกันไม่ได้3,000นะ อาจจะต่อยอดนะต่อยอดครับ3,900แล้ว ด้านซ้ายกำลังปรึกษาขอดูพระก่อน ว่ายังไงครับเดี๋ยวผมจะนับแล้วนะผมก็หาเงินสองครึ่งเนี้ย เราใจเย็นๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาต 5,000 บาทมาแล้ว เอาละ 5,900 บาทนับ 5,900 บาทนับ
ช้าๆครับ
นาบุญนะครับได้มอบ
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อนครับสักครู่นะครับหลวงพ่อหัน
เชิญทุกท่านพนมมือเพื่อบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ กาเลนะ สังฆังอภิปูชยาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวัน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมนะมา มิ ธังนะมัสสา มิ สุปะระเนนะเต วิสุงวิสุงรัตนันเต วิสุงวิ เตสะระเนนะนาทายาเตสะระเนนะสหปะ นังคัจฉามิ
ต่อไปก็ต้น
ผ้าป่านะครับ แต่ทางแล้วก็ ไหนก็ได้ครับจับไปเลยครับ ช่วยกันช่วยบุญร่วมกันนะครับช่วยกันเนาะได้บุญร่วมกันนะครับถือว่าคณะญาติธรรมลำลูกกาปทุมธานี ครับ
เราจับ นั่นยินลูกจับ
สาธุสาธุครับ สาธุ
ตั้งแต่ ครั้งที่5เนาะ กฐิน4ครั้ง แล้วก็ผ้าป่าอีกครั้งหนึ่งได้ พูดกับทางท่านสท อันนี้ เป็นความตั้งใจของท่านสท ก็อยากจะ บอกบุญ กับ ญาติโยมทั้งหลาย คณะญาติธรรมก็ดี ที่จะได้ร่วมกันในวันข้างหน้า เชื่อว่า คนที่มานะ4 ปี 5 ปีเข้ามานี่ถือว่า เป็น โอกาสอันดีนิมิตหมายที่เราร่วมกันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่หอฉันนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าๆที่ดิน เล็กนิดเดียวก็ไม่สามารถจะสร้างอะไรได้แต่พระอาจารย์ก็คิดออกแบบพัฒนาให้มันได้ใช้ประโยชน์ได้ นะ วัดเล็กก็ต้องใช้พื้นที่ให้ มันดีนะ ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งหลาย แต่ว่าเราก็ยังจะพอมีแนวทางที่จะในการขยาย พื้นที่วัด วัดเรามีเนื้อที่ทั้งหมดตอนนี้คือเท่าที่ดูในใบ อนุญาตก่อสร้างวัด1 ไร่กับ9 ตารางวา1 ไร่กับ9 ตารางวา ตาม <laughs> ใบอนุญาตในการก่อสร้างตั้งวัด เราก็จะได้ช่วยกันในวันหน้า แต่ครั้งนี้นะหอฉันเราตามที่ได้พูดคุยกันในครั้งก่อนคือ120,000นี่คือน่าจะจบ นะ ก็เท่าที่ดันงานมาจนสุดเก็บงานถึงวันที่30 เมษายนก่อนหน้าที่โยมจะมา เร่งงานเก็บงานกันทั้งในโบสถ์ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนั่งร้าน 3-4 ชั้นพระอาจารย์ก็ขึ้น ช่วยกันทำ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยกัน สู้กันเต็มที่แล้วปีนี้ พยายามจะไม่ประกาศออกเฟซออกสื่อมาก กลัวศรัทธาญาติโยมจะเหนื่อย ไม่อยากจะรบกวนญาติโยม เลยไม่ค่อยได้โพสต์อะไรลงไป ก็ถือว่าพวกเรามีความตั้งใจกัน เป็นอย่างดีนะ5 ปีท่าน พบปะก็เหมือนกลายเป็นพี่เป็นน้องนะ อันนี้ถือว่าเราทั้งหมดนะร่วมกันเองก็ขออำนวยโชคอำนวยชัยให้กับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินทั้งหลายกิจการให้รุ่งเรือง ทุกทุกท่านปราศจากโรคภัยอันตรายนานาทั้งปวงอย่าได้มาถูกต้องยังท่านทั้งหลาย ยะถาวาริวา
ผมขออนุญาต เป็นตัวแทนของคณะ ศรัทธาวัดนาบุญนะครับ ขอบคุณ ในน้ำจิตน้ำใจของท่าน ทุกคนนะครับ เมื่อ 5-6 เดือนก่อนท่านสท.ธนรงค์ก็ได้นำคณะ มาทอดกฐิน มาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คุยกับท่านว่า หอฉันยังขาด ปัจจัยที่จะทำให้เสร็จอยู่นิดหน่อย ท่านก็รับปากอย่างดีเลยว่า ผมจะหาเงินมาให้อีกสัก 120,000 บาท นะครับเป็นความตั้งใจ แล้วเมื่อวาน พอท่านมาท่านบอกขาดอีกนิดหน่อย พอเห็นท่านวันนี้นะครับผมรู้สึก ยินดีในการทำบุญของญาติธรรมทุกท่านนะครับท่านทำบุญแล้วมีความสุข เห็นได้จากการประมูลพระเมื่อกี้ มีแต่รอยยิ้มนะครับ การทำบุญที่ดีที่สุดมีอานิสงส์ที่สุดก็คือการทำบุญแล้วมีความสุข ผมเห็นแล้วผมดีใจ ดีใจจริงๆนะครับ เงินปัจจัยที่ท่านนำมาให้กับ วัดนาบุญ หลายท่านก็คงจะเห็นนะครับหลายท่านคงจะมาเป็นครั้งแรกหลายท่านคงจะมาหลายครั้งนะครับตอนนี้วัดนาบุญกำลัง ก่อสร้างพระเจดีย์ด้วย บูรณะในโบสถ์วิหารด้วยนะครับแล้วก็หอฉัน ที่จะสมบูรณ์แบบ โดยพระอาจารย์เป็นคนออกแบบ ลงมือทำเองด้วยนะครับพระอาจารย์ ทำฝ้าเองเขียนแผ่นเอง อันนี้คือเป็นความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนนะครับที่ให้งาน ออกมาได้สำเร็จนะครับและหวังว่า ญาติธรรมจากลำลูกกา คงจะมีน้ำจิตน้ำใจมาหาพวกเราอีกนะครับ วัดนาบุญหรือบ้านนาอ่อนนอกมีประชากรไม่เยอะ ตามความสามารถของพวกเราไม่สามารถจะสร้างอะไรได้มากมายขนาดนี้นะครับ แต่ด้วยน้ำใจของท่าน งานออกมาได้สมบูรณ์แบบ นี่ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ การต้อนรับเมื่อวาน เจอพายุนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะจริงๆแล้วนะครับ บ้านนาอ่อนนอกเนี่ยแล้งมาประมาณ 5-6 เดือนแล้ว แต่พอรู้ว่าท่านจะมาเนี่ยฝนตก แปลกดีเหมือนกันครับเนาะพายุมาเลย ผมก็แปลกกันไม่ท่านพาความสุขความ ร่มเย็นมาให้พวกเราจริงๆนะครับและหวังว่าจะนำมาเรื่อยๆนะครับความร่มเย็นแต่ไม่ต้องการพายุหรอกครับเมื่อวานไฟดับเมื่อวานเตรียมงานมาเรียบร้อยนะครับจะให้ สังสรรค์รื่นเริงกันพอดีไฟดับพายุมาเลย แคนเซิลเลยไม่เป็นไรเนาะเมื่อคืนก็สนุกดีอาหารอร่อยไหมครับท่าน อร่อยมากเลยโอ้โหขอบคุณแม่บ้านขอบคุณด้วยนะแม่บ้านที่ทำอาหารอร่อยให้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือคนที่ฝาก เป็นเงินปัจจัยมาเนาะฝากซองท่านไม่ได้มาเป็นคนรอลงว่าก็ขอให้ท่าน มีความเจริญ ในหน้าที่การงานร่ำรวยโภคทรัพย์ร่ำรวยสติปัญญานะครับร่ำรวย ทุกอย่างที่มีในโลกนี้ขอให้อยู่กับพวกท่านตลอดไปขอบคุณสวัสดีครับ
ได้เป็นตัวแทนคณะสัตยาขอบคุณทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็พิธีการทางศาสนาทางพระพุทธศาสนาของพิธีทอดผ้าป่าคงจะเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญคณะญาติธรรมลำลูกกาเชิญรับประทานอาหารในเต็นท์นะครับตรงนี้ทางแม่บ้านคงจะอาจจะเตรียมไว้ให้แล้วก็ส่วนคณะสัตยาวัดนาบุญเชิญรับข้าวกล่องที่โรงครัวนะครับทางแม่บ้านได้จัดเตรียมให้เรียบร้อยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเจริญในทุกๆสิ่งเหมือนกับท่านกำนันบอกนะครับมีแต่รอยยิ้มและเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุครับ
เติมเลยครับ เดี๋ยวรอออกก่อนนะ เพราะเดี๋ยว ไปจะเติมเลยครับ ก็ต่อเลย เมื่อกี้ร่วมทำบุญมา 2,700
ร่วมสนุกสนานรับพระเรากิ่งแก้วโคราชครับผมวันนี้ อายเหตุมาคิดถึงพวงมะนาวจะไว้เธอตา
ไม่น่ามาส่ง
ก็หวังว่าการเดินทางในรถบัสคันนี้ จะไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ พื้นที่วัดเท่าไหร่นะเมื่อกี้จำได้ไหม1 ไร่เท่าไหร่นะ <laughs> เอาจดไว้ด้วยเด้อผมว่ามีโอกาสนะเดี๋ยวโดนสักเลขก็พระอาจารย์แกแม่นนะครับแกเคยบอกมา งวดที่ผ่านมาก็เลขที่แกนอนอยู่นั่นแหละเลขที่วัดนั่นแหละครับ นะครับก็ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ ผมกำนันธรรมนูญกุลจันทร์ครับกำนันหัวทุ่งแล้วเป็นคณะกรรมการวัดนาบุญด้วยขอบคุณมากๆขอบคุณที่สุดในโลกครับขอบคุณครับ
นาอุ่นน่องนะครับ ก็คราวหน้า แต่เราก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะก็จะอยากจะช่วย สนับสนุนวัดนะครับ เพิ่มเติมอีกหน่อย แต่ว่าเรา อาจจะดูอาจจะกฐินไม่ได้มา แต่ว่าพระป่าอาจจะมาก็ค่อยว่ากัน
ครับ
มันยังมีเวลาอยู่เนาะ
ครับ
ก็ กราบขอบคุณท่านอีกทีนะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง แม่ครัวโรงครัวต่างๆนะก็อาหารอร่อยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ทั้งหมด146,085 บาทนะครับว่า120,000ที่ตั้งเป้าไว้ก็ถือว่าผ่านเนาะถือว่าสำเร็จเพราะว่าผม ก็รับปาก แต่ด้วยความจริงใจก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านเนาะขอบคุณทุกท่านแล้วก็โดย เฉพาะน้องปูน้องมอสวันนี้ก็มาทำข่าวออกสื่อให้นะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับ คือถ้าเอ่ยมันก็ อาจจะไม่ทั่วถึงเนาะก็เป็นนั้นว่าขอบคุณทุกท่านนะมาวันนี้
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการขณะนี้นะครับ ผมนายชานรงค์ทวีสุขนะครับ ประธานทีมงานญาติธรรมลำลูกกานะครับ วันนี้นะครับได้นำคณะ พระป่าสามัคคีเดินทางมาจากอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะครับ 45 ท่านนะครับซึ่งมีความประสงค์นะครับ จะสมทบทุน สร้างพระอุโบสถที่วัดนาบุญที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เพราะว่า คณะญาติธรรมลำลูกกาเราก็ ทอดกฐินผ้าป่ารวมมาแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่5นะครับเราก็ทำมาจนกระทั่ง วัดเกือบจะแล้วเสร็จนะครับก็จึง วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับก็ตั้งใจมาหลังจากสงกรานต์แล้วนะครับพี่น้องที่อยู่ตำบลคูคตลำลูกกานะครับที่ ผมได้ออกไปแห่บอกบุญตามชุมชนตามตลาดนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆชุมชนทุกๆตลาดในย่านตำบลคูคตนะครับที่ท่านให้เข้าไป บอกบุญตามชุมชนตามตลาดของท่านนะครับได้เงินมาสมทบ พี่น้องที่ จะมาร่วมบุญนะครับประสานมาทางผมนะครับชาญรงค์ทวีสุข 0870342942 หรือพี่น้องจะเดินทางมาทำบุญที่วัดนาบุญตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับก็เชิญได้เลยนะครับ search Google มาก็ถึงแล้วนะครับวัดนาบุญนะครับอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับสุดท้ายนะครับอยู่ในเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายนะครับ ย้อนกลับไปหาพี่น้องที่ร่วมทำบุญในตำบลคูคตลำลูกกาเราและพี่น้องที่เดินทางมาขณะนี้นะครับให้สุขภาพของท่านแข็งแรงครอบครัวอบอุ่นการเงินการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับขอมีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่าน We are together from ปทุมธานี Sorry, let me know your name.
Oh, <laughs> my name is Rainer Bischoff.
Mr. Rainer Bishop.
Bischoff, okay.
Yes, And where you come from?
It's right. I came from Germany, from the north of Germany.
From the north มาจากเยอรมันเหนือนะคะ
Near the
And how long you been here? How long you been
Oh, I think 4 weeks. 4 weeks, 13 days.
อ๋ออะไรเขามาแค่4 อาทิตย์ในเมืองไทย and then you go back. When you go back to German?
The 10th May.
วันที่ 10 เดือนนี้เขาจะกลับเยอรมันนะคะ And I hope you come back again. I think you like Thailand
Oh, <laughs> Thailand is beautiful.
so much. <laughs> Okay.
The nature is beautiful.
But, yeah.
The people are
I hope so. I think you like you not like Thailand country, but I think you like lady behind you, right?
beautiful. The food,
<laughs> โอเควันนี้นะคะเรามาผ้าป่านะคะของวัดนาบุญในนาม กลุ่มญาติธรรมปทุมธานีโดยการนำของ คุณชานรงค์ทวีสุข นะคะเผอิญ มิสไรเนอร์เนี่ยมาเที่ยวในเมืองไทยพบรักในเมืองไทยเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าแล้วคุณจอยเนี่ยก็ได้แนะนำให้พวกเราอ่ะมาร่วมบุญกันครั้งนี้เป็นบุญใหญ่อะนะคะไม่มีคุณจอยก็เป็น สื่อกลางในการทำให้คุณไรเนอร์มาพบ การทำบุญของเราที่นี่นะคะ Mr. Rainer, how do you feel when you come today for about Buddhist
Oh,
วัดนาบุญ How do you feel about it?
I'm not religious. This is very, very interesting. Interested. Yeah, to see the ceremony and oh,
Everything is okay.
Yes.
But when you go back to German, can you like recommend to your country, to your people or your country? You can, you can.
Yes.
I hope so.
Ich kann ja, den Leuten viel über Thailand erzählen. Ich habe hier viel kennengelernt, auch über den Buddhismus. Also ja, ich habe viel zu erzählen zu Hause.
เขาก็ชอบประเพณีไทย คนไทยทุกๆคนนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะ ที่ในการมาทำบุญในวันนี้ เพราะว่าอยากนำเสนอมิสเตอร์ไรเนอร์ให้เขาไปเผยแพร่ โอกาสนี้นะคะต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่เราทำให้เรามาพบเจอร่วมบุญกันวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแต่คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้พระอาจารย์ก็ได้เป็นตัวแทนของชาวบ้านศรัทธาวัดนาบุญ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ต้องขอขอบคุณที่ท่านได้นำผ้าป่าสามัคคีมาทอดถวายยังวัดนาบุญ ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ในโอกาสนี้ทางวัดก็จะได้นำจตุปัจจัยมาพัฒนาวัดในส่วนของอุโบสถ และได้ต่อเติมโรงครัวหอฉัน อาคารเนื้อนาบุญให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ทางวัดและทางคณะญาติธรรมลำลูกกาได้ร่วมกันสร้างมาเป็นเวลา 5 ปี ในปีนี้เป็นปีที่ 5 ในปัจจุบันนี้ทางวัดเนาะก็ได้วางโครงการไว้เนาะ เพื่อที่จะได้ขยายเขตของวัด ซึ่งปัจจุบันนี้เนื้อที่ของวัดมีเพียงแค่ไร่เศษ 1 ไร่เศษ ซึ่งก็เป็นวัดเล็กๆ กลางชุมชน ก็คิดจะขยายในการสร้างเป็นสะพานเชื่อมไปยังอีกฝั่งของลำห้วย ก็จะต้องใช้ปัจจัยในการสร้าง และก็ได้ซื้อที่ดินด้านข้างเป็นเขตของวัด ก็ต้องอาศัยแรงกำลังศรัทธาอยู่พอสมควรในการสร้างสะพานเชื่อม ก็คาดการณ์ประมาณว่าใช้งบประมาณจำนวน 3 ล้านบาทในการสร้างสะพานและก็ซื้อที่ดินถวายวัด ก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่การร่วมบุญในการซื้อที่ดินถวายวัด เพื่อให้วัดนี้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ก็ต้องฝากคณะศรัทธาทั้งหลายได้ช่วยกันทะนุบำรุงวัดเล็กๆ หากท่านใดจะร่วมบุญสามารถโอนจตุปัจจัยเข้าบัญชีวัด เลขบัญชี 513-0-432-460 ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดนาบุญ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร